เล่นมาก็ทั้งวันเล่นกันผิดไม่ drop ไรเลยทำไมไม่ได้ว่าเป็น1%ที่มันทรมานซะเหลือเกินไม่รู้เหนื่อยไหมก็เล่นมันทั้งวัน ดาเดดาดีดา เกบอย ตีบอดเจ้าทะเลก็ถึงวันไม่ได้ไรเลยของแค่1%และจมน้ำตายทั้งวันคนไหนเลยว่าอย่างไรไม่ได้ไรเลยทำไมไม่ได้วะและบอสตัวหนึ่งที่เรากำลังจะตีมันต้องใช้เวลานานเสียงเอฟเฟกต์ของบอสตัวหนึ่งทำให้เราต้องหนวกหูรู้ไหมว่าบอสหนึ่งตัวมันมีเลือดอยู่ตั้งหมื่นทำไมเราถึงหัวร้อนอยู่อย่างนั้นก็เข้าใจปาปาปาดาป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 า drop ยาก drop ยากทำไมกันแค่1%เองนะตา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 ยากเย็นยากเย็นยากจังเลยทำไมมันเกิดแบบนี้การพีชเป็นเกมที่เรานั้นต้องเสียตังค์แต่ทำไมอยากเหมือน Dark Souls เมลาซูนาโกมูโนโทริโกโรซูชิเองแม่ง drop ยากชิบหาย กูไม่เล่นแล้วเกมเยอะไรเล่นยากจังเลยวะแกนพีชแกนพีชแกนพีชพีคานิคาราเมลมากุอาตาชิวาแกนพีช ทำไมไม่ได้วะ พอแล้ว